สวัสดีครับ พบกับผมอนุวัฒน์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาขออธิบาย วิธีการกลึงตัว clamping bush ให้ได้ขนาดหรือให้ได้ diameter ตามที่เราต้องการนะครับสำหรับไปใช้กับ Mando รุ่น T212 หรือ T812 นะครับ Mando รุ่น T212 เขาผลิตมาเพื่องานกลึงโดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น T812 เนี่ยสำหรับการ machine งานพวกงานตัดเกียร์ต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับหลักการทำงานหรือองค์ประกอบ หรือโครงสร้างของ Mando รุ่น 212 หรือ 812 นะครับ จากคลิปที่แล้วผมจะอธิบายถึง Mando รุ่น T211 นะครับ T211 เนี่ยจะมีตัว door bolt อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำหน้าที่ส่งแรงในการดึงไปกดให้ตัว clamping bush เนี่ยถ่างตัวหรือขยายตัวออกเพื่อไปจับชิ้นงานใน diameter นั้นๆ แต่ถ้าเป็นรุ่น 212 แล้ว โครงสร้างของ Mando หรือ Mandrel จะไม่ใช้ตัว door bolt นะครับ จะใช้ตัว clamping ตัวนี้นะฮะท่านจะสังเกตเห็นว่า ปลายด้านท้ายของตัว clamping bush เนี่ยจะมีขอบหรือมี step มีบ่านะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เราเรียกเป็นตัว clamping ตัว clamping ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ยึดเกี่ยวให้ตัว clamping bush ตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวแกนเกี่ยวตัวนี้นะฮะข้อต่อตัวนี้นะครับ ผมใช้ภาษาง่ายๆนะคือเป็นตัวข้อต่อ ซึ่งตัวนี้ตัวสีฟ้าเนี่ยจะถูกดึงจังหวะที่เราเหยียบ foot switch ให้ชักทำงานหรือให้ตัว door tube หรือ door bar ของเครื่องกลึงเนี่ยถอยหลัง ก็จะทำให้ clamping bush ถูกดึงด้วย clamping ตัวนี้ถอยหลัง พื้นผิวสัมผัสระหว่าง clamping bush นะฮะด้านในนะฮะเป็นแกนเป็น taper ส่วนตัว arbor หรือตัว mandrel ตัวนี้ก็จะเป็น taper ด้วย นั่นก็หมายถึงว่า clamping bush ก็จะถูกขยายตัวออกในแนวรัศมี ซึ่งเป็นลักษณะการ clamp ที่เราเรียกว่า parallel clamp นะครับ จะทำให้เราสามารถจับยึดงานได้อย่างแม่นยำทุกๆจุดในรอบรัศมีของวงกลมนั้นๆนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างในกรณีถ้าในโรงงานของเรา เราต้องการจะกลึงงาน diameter หนึ่งเนี่ย diameter 50มิลลิเมตรแล้วกันนะครับ แต่บังเอิญเราไม่มี clamping bush ที่มีขนาดเหมาะสมก็คือ 50มิลลิเมตรเนี่ย เรามี diameter สัก 51มิลลิเมตรเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ เพราะ diameter 51มิลลิเมตรมันไม่สามารถจะมา clamp งานรูในของชิ้นงานซึ่งมี diameter 50มิลลิเมตรได้นะครับมันใส่ไม่ได้ งานมันโหลดไม่ได้นะครับ เราก็มีวิธีแก้ไขเฉพาะหน้าได้นะครับ ก็คือเราจะเอาตัว clamping bush ของเราซึ่งมี diameter 51มิลลิเมตรเนี่ยมาประกอบบน MANDO ของเราซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะฮะเบอร์ 2 ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นตัว support ring นะครับ support ring ตัวนี้ก็จะต้องทำมาให้ได้ diameter รูในของ support ring เนี่ยให้เหมาะพอเหมาะพอดีกับ diameter ของ clamping bush ในกรณีนี้ที่เรายกตัวอย่างก็คือเรามี clamping bush diameter 51มิลลิเมตรเราก็ต้องทำตัว support ring ให้ได้ diameter รูในเท่ากับ 51มิลลิเมตรด้วยนะครับ แต่ต้องระมัดระวังว่าต้องทำมาให้ได้ความร่วมศูนย์ที่ดีมากๆเลยนะครับ จะเป็นหลัก 3 ไมครอนหรือ 5 ไมครอน ยิ่งมากยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีความละเอียดมากก็จะทำให้ได้ diameter ของงานกลึง bush เมื่อเรากลึงเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ร่วมศูนย์กันมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ clamp ตัว support ring ตัวนี้ bush ตัวนี้ก็จะถูกขยายให้ได้ diameter นอกตัวนี้เท่ากับ 51มิลลิเมตรหลังจากนั้นเราก็ใช้ insert นะครับ ค่อยๆกลึงเก็บขนาด ค่อยๆกลึงเข้าไป กลึงเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวไมโครมิเตอร์วัด diameter bush จังหวะที่มันถูกดึงอยู่นะครับ ให้ได้ diameter 50มิลลิเมตรตามโจทย์ที่เราต้องการนะครับ ถามว่า tolerance เท่าไหร่ ผมแนะนำว่างานกลึงถ้าเราสามารถที่จะทำตัว clamping bush ให้ได้ diameter ที่เท่ากับ diameter ของชิ้นงานได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำให้การจับยึดชิ้นงานเป็นแนวรัศมีเนี่ยได้ค่าความขนาน หรือพูดง่ายๆว่าจับยึดชิ้นงานได้รอบตัวนะครับ ท่านลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นงานลักษณะที่ว่าเป็นงาน thin wall หรือว่าเป็นงานถังบางๆเนี่ย ถ้า diameter ของ clamping bush ตัวนี้ไม่สัมพันธ์หรือไม่แนบกับ diameter ของงานเนี่ย โอกาสที่ clamping bush ตัวนี้มันจะทำให้งานเบี้ยว เมื่ออยู่บนเครื่องมีสูง เมื่องานเบี้ยวจังหวะที่ถูกจับอยู่บนเครื่องแล้ว เราไปกลึง diameter นอกนะครับ กลึงปลอก diameter นอก ถ้าวัดบนเครื่องมันกลม แต่ถ้าคลาย clamp ออกมาแล้วนำชิ้นงานตัวนั้นไปวัดนอกเครื่อง งานก็จะเกิดการ spring back กลับมาอยู่ในจุดที่มันเป็นนะครับ เราจะเจอปัญหาว่างานเราจะไม่กลมนะครับ เพราะนั้นผมเน้นเลยนะครับว่า clamping bush นะครับหรืออุปกรณ์ในการจับยึดชิ้นงานที่เป็น clamping area นะฮะจะต้องได้ค่าพอดีกับ diameter รูในของงาน จริงอยู่นะครับ diameter รูในของงานเนี่ยมันก็จะมี tolerance เราก็ดูว่า tolerance ของ diameter งานเขาเนี่ยจะอยู่ที่ tolerance ช่วงไหนมากที่สุดนะครับ เราก็ต้องทำ clamping bush ให้ได้มากเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาย้ำกันอีกสักครั้งนึงนะครับ ว่าการกลึง clamping bush เนี่ยต้องกลึงบน Mando หรือ Mandrel ของเครื่องนั้นๆนะครับ จะทำให้ clamping bush เนี่ยร่วมศูนย์มากที่สุดนะครับ ส่วนการกลึง clamping bush แบบนี้ข้อเสียก็คือความแข็งแรงหรือความแข็งเรื่องของ hardness เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ มันจะน้อยลง เพราะว่าเราไปกลึงเอาผิวมันออกเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้สำหรับงานผลิตที่เป็นการผลิตปริมาณมากหรือเป็น mass production นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ในกรณีเร่งด่วนที่ว่าเราจำเป็นจะต้องผลิตชิ้นงานตัวอย่างหรือผลิตชิ้นงานแล้วปริมาณไม่มาก หรือ clamping bush ตัวเดิมที่เป็น original หรือเป็น standard diameter 50 มันเกิดการสึกหรอ หรือเกิด accident อุบัติเหตุในการกลึง clamping bush อาจจะฉีกขาด หรือเกิดการสลิปเกิดการ co-welding เนี่ยเราก็อาจจะเอา clamping bush ที่มีขนาดใกล้เคียงนะฮะมากลึงล้างออกตามที่ผมแนะนำได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำเป็น mass production นะครับ ควรจะสั่งจากผู้ผลิตที่มี diameter นั้นๆนะฮะจะทำให้คุณภาพของงานผลิตเรา stable หรือเสถียรได้มากกว่านะครับ เอาละครับ คลิปนี้วันนี้ผมมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือมีข้อคอมเมนต์หรือเสนอแนะก็ยินดีนะครับ ผมยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามจากประสบการณ์จริงในการทำงานที่ผ่านมาของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะฮะได้ใหม่ในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ